จัดไปครับนั่งซุ่มยิงเลยละกันไป ไฮไลท์กำลังจะเกิดเต็มตัวครับอย่ามีใครมาคุมกำเนิดก็พอ ไม่รู้ด้วยนะปืนนี้จะยิงโดนแล้วอุ๊ย หนึ่งนาทีก็หนึ่งนาทีสี่สิบ ไอ้บอทลืมไปด่านแปดหมื่น เวลาผม live stream ทีไรนะครับจะชอบมีคำถามหนึ่งที่ในแชทเนี่ยถามตลอดว่าพี่ครับเงินไปไหนครับลุงครับทำไมเงินเหลือสองแสนหนึ่งแสนเงินหายไปไหนครับคือผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเหมือนกันก็คือเงินเอาไปฝากธนาคารมั้ง <laughs> ก็เอาไปใช้นี่แหละเอาไปซื้อของแล้วถามว่าแล้วมันเงินมันเหลือหนึ่งแสนสองแสนเนี่ยผมจะเล่นยังไงฟาร์มยังไงเอาจริงๆอ่ะคือผมก็มีของในคลังอยู่ผมก็จะใช้ของในคลังนี่แหละเล่นนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆนะครับผมแนะนำไปแลกสายข่าวเอาเกาะหลีกสายข่าวเอาปืนสายข่าวแบบฟามัสกอซ่าอะไรอย่างเงี้ยพอได้เกาะปืนอะไรมาอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เหลือแค่ไปซื้อค่ายาค่ากระสุนอะไรแค่นี้เองนะครับมันก็จะประหยัดเงินได้นะอันนี้ก็คือเหตุผลเลยนะครับที่ผม ยังเล่นได้อยู่ถึงแม้ว่าจะมีเงินแสนหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้ถามว่าแล้วผมเนี่ยจะไปฟาร์มแผนที่ไหนนะครับคือจริงๆอ่ะแผนที่ไหนที่เรามีกุญแจเยอะหรือกุญแจเปิดเซฟห้องเปิดเซฟเยอะเนี่ยเราก็ไปเล่นในแผนที่นั้นนะครับแล้วผมเล่นที่ไหนคลังแสงอ่ะถามว่าทำไมต้องเป็นคลังแสงไปดูช็อตนี้กันครับใครที่จะเติมเนี่ยก็ขอแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมที่สำคัญเลยเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นที่สองนะครับของรางวัลใหญ่ Gaming Phone นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ Gaming Gear อื่นแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะครับไปดูรายละเอียดได้ที่ทาง LINE at Richman Shop ทางเว็บไซต์หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจก็ได้นะครับอ่ะไม่ใช่แค่เติมเกม Arena Breakout อย่างเดียวนะครับเติมเกมอื่นๆด้วยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเติม pubg Genshin Impact นะครับหรือ Honkai Star Rail หรือว่าจะเติม Valorant หรือเกมอะไรก็ได้นะครับก็ได้ลุ้นรับรางวัลเช่นกันนะครับก็อย่าลืมไปร่วมลุ้นรางวัลกันนะครับเพราะว่าของรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นมือถือ gaming เลยนะยังไงก็ฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สี่ห้า เกมผมไม่เจอฟอร์เลยครับ สรุปก็คือ ยากกว่าเดิมอีกเจอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ เนี่ยเจอฟอร์ง่ายไปเลย เพราะ เอ็ม หนึ่งศูนย์ เราไม่ได้แก้ตัวเลยนะถ้าเขาเห็นเราก่อนคือสวนไม่ได้เลย เนี่ยแล้วใครบอกให้ผมมาเล่นด่านนี้เนี่ยฮะเกมมันอยากให้ผมเล่นด่านนี้ รู้ยัง ด่านประจำผมเองแหละก็เนี่ยแหละครับทุกคนเหตุผลที่ผมเนี่ยยังเล่นคลังแสงอยู่ถึงแม้ว่าเงินจะไม่ค่อยจะมีนะก็คือ rate drop มันดีนะครับอ่ะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันฟลุกอ่ะคือของแดงอ่ะมันดวงใครๆก็ไม่ได้มีกันทุกคนอยู่แล้วเออมันก็นานๆทีออกจริงครับคือของแดงมันไม่ได้ออกบ่อยถึงแม้ว่าจะเป็นด่าน แปดหมื่น หรือ สามหมื่น ก็ตามแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยด่าน สามหมื่น เนี่ย rate drop มันดีกว่าด่าน สามหมื่น แผนที่อื่นนะไม่ว่าจะเป็นไล่ช่องเขานอตทรีอะไรแบบเนี้ยอันนี้ที่ผมได้ แจกันเนี่ยในคลิปเนี้ยก็คือผมเล่นด่าน สามหมื่น นะครับผมจะเจอของทองตลอดเลยถ้าผมได้ฟาร์มนะไม่ว่าจะเป็นด่าน สามหมื่น หรือ แปดหมื่น โดยเฉพาะ แปดหมื่น นะครับมันจะมี rate drop ของทองอ่ะค่อนข้างสูงคือจะเจอของทองประมาณ สองสาม ชิ้นตลอดเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มนะแต่ถ้ามันไม่ฟาร์มมันก็ไม่เจอนะครับกฎที่สำคัญเลยนะครับที่หลายคนไม่ค่อยทำกันผมเองก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ทำเหมือนกันนั่นก็คือออกได้ควรออกนะครับถามว่าทำไมออกได้ควรออกก็คือถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสให้เราออกเช่นอ่ะถ้าเกิดว่าเราได้ของดีฟาร์มมาจนแบบเฮ้ยฟาร์มได้ของดีมาแล้วแบบเนี้ยอย่างเช่นสมมติว่าผมไม่มี safe อะแล้วผมได้กาน้ำอย่างเงี้ยผมเอากาน้ำใส่ใน rig แล้วก็ออกถอดกระเป๋าก็ได้นะครับเพราะว่าคลังแสงมันมีแบบถอดออกกระเป๋าแต่ถ้าเกิดว่าเรามี safe เงี้ยเราก็ใส่ safe มันก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือผมตั้งใจที่จะแบบอ่ะเข้าไปเคลียร์ข้างในคลังแสงเลยถึงแม้ว่าจะมีคนออกไปบ้างแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราตายเราก็ยังได้ของแดงผมก็เลยเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าเอาจริงๆก็ไม่ควรนะ <laughs> ถ้าออกได้ก็ออกดีกว่า ผมทนไม่ไหวแล้วผมจะซื้อ iPad Pro ต่อเพื่อนแล้วเนี่ย <laughs> ดู airdrop หน่อยมีเหรอ เฮ้ยมีคนวิ่งมา คือมันมีตั้งนานแล้วแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาเปิดประตู ข้างล่าง เฮ้ย ข้างบนว่ะ โอเค เราต้องเคลียร์คลังแสงครับ หลังจากที่เรายิงไปสองคนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับผมก็หาดูแล้วไม่มีอะไรละไม่มีอ่าบอทที่มีกระเป๋าใหญ่หรืออะไรเลยผมก็เลยตัดสินใจเก็บของแล้วก็ออกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าด่านคลังแสงสามหมื่นเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นเซตใหญ่เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเซตประหยัดกันเพื่อที่จะมาเน้นฟาร์มมากกว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ใช่ว่าทุกรอบนะครับบางรอบก็เจอเซตห้าเซตหกเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่รอบแล้วกันอ่ะผมก็เลยตัดสินใจออกไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกมีคนกดสวิตช์ข้างในออกแล้วหรือว่าสวิตช์
ปืนเอ้ยปืนฟาร์มัสเห็นอีก เฮ้ยเกาะนี้ขายได้ กระเป๋าใหญ่ไม่น่ามีอ่ะ เพราะบอทด่านปิดกั้นมัน เฮ้ยถังน้ำมันผมก็มีอยู่ที่ปั๊มมัน
บี หนึ่ง ออกเราก็ไปออกข้างนอกนะครับก็ไม่น่าจะมีคนดัก
ลูกซองไซก้ายิงสองทีตายครับผมบอกก่อนอันนี้เป็นสามหมื่นเลยไม่ตาย
แล้วก็ออกมา หกแสนนะอันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันมีของแดงนะ <laughs> ถ้าไม่มีมันก็อาจจะไม่ถึงนะครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าต่อให้ตัดของแดงออกไปเนี่ยก็ยังได้
ด่านแปดหมื่นผมโดนลูกซองยิงตาย โอ้มันล่อครับเกือบตายครับ
สองแสนกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารอดเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่รอด
หกแสนเจ็ดอันนี้คือของแดงนะทุกคน
โอ้ตายตาย ลูกซองพันเมตรโอ้ นี่ไงผมว่ามันตายแน่เลยโอ้ผมตายแล้วอย่างนี้ ผมตายแล้วอย่างนี้ถึงว่าตายแน่เลยครับ โหขอสิงโตก่อนก็ไม่ได้นอกจากคนนะครับที่เราจะต้องระวังแล้วเนี่ยด่านคลังแสงก็ต้องระวังบอสอีกนะครับ
ผมว่าคนตายว่ะ นะครับ หายแล้ว
บอสเลนัวเนี่ยจัดว่าเป็นบอสที่เกรียนมากคือมันใส่เกราะค่อนข้างถึกและลูกน้องก็โคตรจะล็อกเป้านะครับคือถ้าเกิดว่าใครเจอบอสเนี่ยผมแนะนำว่าให้พยายามหามุมยิงเรียงตัวอย่าปล่อยให้บอทหรือว่าลูกน้องบอสหรือว่าบอสเนี่ยลุมถมเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันลุมถมเข้ามาแล้วเรายิงไม่ทันเนี่ย
โคตรตึงเลยบอสอะ ไม่เคลียร์ตายครับ ต้องเคลียร์ครับไม่เคลียร์ตาย โหดมาก เรนัวมันใส่
เรามีสิทธิ์ตายได้เลยนะมันยิงเราแค่ชุดเดียวตายเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันล็อกเป้านั่นเอง
โอ้โห เนี่ยตึงจัดเลย
มันล็อกแขนครับมันยิงแขนหักแบบเน่าเลยนะครับต่อให้เราใส่เกราะอะไรก็ตามเนี่ยมันยิงแขนอย่างเดียวเนี่ยเราตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือถ้าเจอบอสหรือลูกน้องบอสพยายามอย่าบวกปล่อยให้คนอื่นเขาบวกไปก่อนยิ่งถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ย
โดดผมตายปะวะ โดดนี่ตายไหมกู reload อะ ไม่กล้าปั๊มยาเลย เอาปั๊มยา เรนัวยังไม่ตายอ่ะ
การที่เราไปแลกกับอาบอสหรือว่าลูกน้องเนี่ยเราอาจจะบาดเจ็บสาหัสแล้วเจอศัตรูเข้ามาตลบหลังก็ได้นะครับผมเจอบ่อยมากนะที่แบบกำลังสู้กับบอสอยู่เจ็บหนักแล้ววิ่งไปปุ๊บศัตรูวิ่งเข้ามาตามมายิงเราเฉยเลยนะครับรวมถึงบางทีอ่ะ
อยู่ไหนวะ โดดปะล่ะ นี่ขนาดเราพีคด้วยนะทุกคนไม่ได้โผล่เยอะ เกลียดเลยบอส
ผมก็รอให้ศัตรูเนี่ยยิงกับบอสก่อนแล้วเราไปแจมในจังหวะที่ศัตรูบาดเจ็บก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอบอสเนี่ยสิ่งที่เราต้องเลือกเลยคือระหว่างรีบเคลียร์บอสแล้วก็ออก
จะรู้อ่ะ เฮ้ยไม่ตายวะบั๊กวะเนี่ย
หนีออกไปเลยหรือปล่อยให้ศัตรูเข้ามาแล้วเราแอบซุ่มรอในจังหวะที่เขาเคลียร์
เชี่ยตึงมากเลยตึงกว่าตัว
บอสเสร็จก็ได้ นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยผมโดนบอสวิ่งมาใส่นะผมก็เลยตัดสินใจเออเฮ้ยจัดการลูกน้องบอสกับบอสให้เสร็จไปเลยแล้วก็ฟาร์มของนะครับจากบอสเสร็จแล้วไปกดสวิตช์ออกและในระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่นะครับทุกคนกำลังรักษาตัวพันแผลจากการสู้กับบอสแล้วก็เพื่อที่จะไปเก็บของที่เราเปิดใน
เพราะว่ามันโกงไง บอสที่คนโอ้เอ็มเคครับ ไอเวน ไม่เสร็จ
safe คือของทองเนี่ยหลายชิ้นเลยที่ผมยังไม่ได้ไปเก็บมานะครับปรากฏว่ามีคนบุกเข้ามานะครับพอเขารู้ว่าบอสตายหรือว่าเราเคลียร์บอสให้แล้วเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเข้ามาเคลมเราเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเฮ้ยเดี๋ยวรออยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวดักเขาดีกว่าแต่ปรากฏว่าเขามากดสวิตช์ออกครับคือเขามากดสวิตช์ชั้น
เอ็มเคมัน
บี หนึ่ง หรือชั้นเดียวกับเราซึ่งผมคิดว่าเหตุผลที่เขากดอ่ะเพื่อจะให้บอทมันลุมยิงเราข้างล่างนะครับเพราะเวลากดสวิตช์อ่ะบอทมันจะเกิดนะแต่ว่าผมก็ไม่ขึ้นไปหาเขานะครับผมเลือกที่จะแบบอ่ะยอมทิ้งของทองบางชิ้นที่เราเปิดอยู่ข้างบนหรือว่าของที่เรายังเก็บไม่เสร็จเนี่ย
อ้าวมันกดสวิตช์ป่ะ กระสุนน่าจะแรงอยู่ ขึ้นสโคปอย่าช้าครับ
ยอมทิ้งไปเลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ออกนะครับเพราะอะไรต่อให้รอดออกไปน้อยแค่
เขาต้องลงมา
สองแสน สามแสน ก็คือยังดีกว่าไม่ไม่ได้เลยเลยนะครับคือสมมุติว่าผมจัดการศัตรูสองคนนี้ที่บุกเข้ามาได้
เขายังไม่ลงว่ะทุกคน ยังวิ่งหาคนอยู่เลย
ฟาร์มไปได้ของดีไปแต่ออกข้างนอกอาจจะมีคนดักก็ได้เพราะว่าผมโดนบ่อยมากเลยตอนใน
เก็บศพแน่เลย
live stream เนี่ยโอ้โหกดสวิตช์ออกจนนาทีสุดท้ายยังมีคนดักเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลังแสงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปออกได้ควรออกนะครับ
กูตายแล้วเตรียมตัวครับ กี่นาที
<laughs> ต่อให้ออกได้น้อยขนาดไหนถ้าออกได้ควรออกห้ามเลยห้ามฝืนเลยเพราะผมเคยฝืนแล้วแบบตายอ่ะคือมันไปตายโดนดักตายข้างนอกอยู่ดีนะครับ
เขาก็ลงมา มาละลงมาละ
ตัดภาพมาที่ผมสามเกมของทองออกสองชิ้นจะบ้า
ขึ้นไปเก็บของทองต่อก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาลงมาแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะลงฝั่งไหน เขาจะมาโยนระเบิดจริงดิ มาละมันมาละทุกคน ห้าสิบวิโอเค ยี่สิบยี่สิบห้าวิออกวิ่งออก ขอวัดใจออกดิทันปะ ไม่อยากออกข้างนอกครับ
No. No. No.
ผมไม่อยากออกข้างนอกมาเสี่ยงสไนทุกคนแล้วตี้นี้เขาไม่ลงมาด้วย มากดไล่ผมเหรอ อ่าผมออกเลยครับเน้นออกแล้วกัน <laughs> บอสเกิดครับมันอยู่ข้างล่าง
ในเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ผมเล่นในคลังแสง แปดหมื่น เช่นกันนะครับเหมือนเดิมเลยเป็นเกมที่เจอกับบอสอีกแล้วก็คือต่อเนื่องกันเลยเจอบอสแทบจะทุกรอบนะครับแต่รอบนี้เนี่ยผมเกิดไกลนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปสู้กับบอสก่อนมีตี้สองตี้ที่บุกเข้าไปแล้วนะครับผมเลยตัดสินใจรอให้เขาสู้กับบอสไปก่อนนั่นเองอย่างที่ผมบอกนะครับเหมือนเกมที่แล้วคือเราโดนบอสยิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสศัตรูเนี่ยก็บุกเข้ามาในจังหวะที่เรารักษาตัวนั่นแหละแต่ในเกมเนี้ยคือกลายเป็นฝ่ายว่าผมเนี่ยไปบุกเขาหลังจากที่เขาสู้กับบอสนะครับแล้วก็เราก็ได้ยินเสียงเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับจากการที่รักษาตัวเองนั่นเอง
ข้างบนมีตัว ข้างบนมีคนครับข้างบนมีคน อ้าวลงไปไหนวะ อ่าบอกข้างบนมีคน ขึ้นโอเคได้อยู่
และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผมบอกว่าไม่ควรไปสู้กับบอสนะถ้ามาคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยคนหายเปิด safe เสร็จขึ้นข้างบนเลยว่ะ โหแล้วเสียกระสุน บี เอส เต็มเลยครับเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับเคลียร์บอสเขาเคลียร์บอสไปแล้วบอสหยุดร้องแล้ว มันยากว่ะคือถ้าไม่เคลียร์บอสอ่ะมันจะไปวิ่งยิงเราจะเสียเลือดเรื่อยๆนะครับแล้วผมแบบมาคนเดียว มันอยู่ในห้องว่ะมันอยู่ในห้องผมได้ยินเสียงแล้ว อยู่ในห้องนี้ ไม่ใช่คนละห้อง <laughs> ดูว่าอยู่ห้องนี้ เฮ้ยมันยิงบอสจริงด้วย ตรงกลางมีของแดงด้วยนะลุงอีกแล้วเหรอหาเรื่องให้ผมลงไปแตก คือผมกลัวอะไรรู้ว่าผมกลัวเขาย่องเข้ามาแล้วแล้วเขารอจังหวะ เราวิ่งไปตรงมุมที่มันเปิดอ่ะ นึกออกป่ะแล้วเราไปหมุน safe หกสิบวิอ่ะคุณคิดว่า เขาจะทำอะไรผมอ่ะ ไม่ไม่กล้าไปเปิดในห้อง safe ละ นี่ไงยังยิงข้างนอกเลยกดเลย กดเพื่อดึงดูดเข้ามาเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าการ์ดนี้อะไร ดูหน่อยดิการ์ดอะไรวะ ไม่ใช่พอผมเปิดการ์ดเสร็จมันเล็งผมอยู่ อุโมงค์ใต้ดินเปิดเอ้าเฮ้ยมันเปิดอุโมงค์ใต้ดิน เฮ้ยโห ปอบ บี เอ็ม เอ็ม พี เอ็กซ์ ไม่น่าเลย มันออกก็ออกไปเถอะ เอ็ม พี เอ็กซ์ เก็บเมื่อกี้มันเก็บไม่ได้เพราะว่า นี่ครับมันเต็ม เอาไปขายเลย เพราะว่ามันแพงอยู่นะจะห้าหมื่นห้าสี่หมื่นเองเหรอโอ้โหถูกจังวะ ถูกอย่างกับของฟรี ฟาร์มครับฟาร์มเน้นฟาร์มมันไม่ได้ของแดงเลย ไม่มีกล้องจับความร้อน drop เลยเหรอ ผมจะไปเปิดเซฟฟรีทุกคน นี่คือการวัดโชคครับใครจะมายิงผมหรือเปล่า ผมมาแล้วครับ มาครับ ใครจะมายิงผม จงออกมา ชุบของแดงที่มีคนดูบอกนี่ผมเอาตรงนี้วางไว้นี่เลย
Nope.
พอสองช่องปุ๊บอุ๊ยยังได้ของทองอยู่ครับ ชิบหายแล้วตัวหนัก เดินไม่ทันแล้วทีนี้ โอ้ยเดินทันปะเนี่ย
สุดท้ายก็ออกไม่ทันนะครับทุกคนในชั้น บี หนึ่ง หรือว่าเรือดำน้ำมันออกไปก่อนนั่นแหละครับก็คือความโลภที่แบบมัวแต่เปิดเซฟมัวแต่เก็บของแล้วตัวก็หนักนะครับสุดท้ายก็ออกตรงนี้ที่แบบปลอดภัยไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มเลยแล้วกัน มันเดินหนักไอ้เมื่อกี้
เราก็ต้องไปเสี่ยงออกข้างนอกนี่คือสิ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าถ้าออกได้ก็ควรออก
ไอ้เวน ออกข้างนอกก็ออกเร็วๆ
นะครับเพราะว่าถ้าออกไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายเราก็ต้องไปเสี่ยงที่จะไปกดสวิตช์ข้างนอกนะครับเพื่อออกในทางอุโมงค์แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าเกมนี้เนี่ย
ฟาร์มเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ แถวนี้มีคนหรือเปล่า
คือศัตรูเนี่ยเขาออกไปแล้วนะครับเขาออกเขากดสวิตช์ออกข้างนอกพร้อมกับผมไปแล้ว
บอดหันไปทางนั้นทุกคนระแวง ยาเดี๋ยวยาฟ้าจะหมดครับต้องรีบไปเพราะว่าถ้ายาฟ้าหมดผมเดินไม่ได้
ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีคนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เสี่ยงอยู่ดีดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่
สามแสนแปดแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีกระสุน
ไม่ชัวร์นะครับผมแนะนำว่าถ้าออกได้ออกไปเลยไม่ต้องไปแวะฟาร์มไปอะไรแล้วเดี๋ยวจะเป็นแบบผมอ่ะแต่รอบนี้เราก็ออกมาได้ก็โชคดีไปนะครับ
สามแสนแปดยิงให้ฟรี สี่แสนเก้ามาจากไหนวะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านคลังแสง สามหมื่น หรือ แปดหมื่น rate drop มันก็มีเหมือนกันนะครับอย่างผมเล่น สามหมื่น เมื่อกี้ได้ของแดงไปแต่ว่าพอเล่น แปดหมื่น ก็ไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงและที่สำคัญเลยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรอดหรือไม่รอดด้วยเพราะถ้าเราไม่รอดก็เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นด่านไหนนะครับออกได้ก็ควรออก <laughs> อย่าประมาทอย่าโลภนะครับถ้าจะโลภเหมือนผมเกมสุดท้ายเมื่อกี้ก็เกือบไม่ได้ออกเหมือนกันดีที่ไม่มีคนดักเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยคือมันจะมีคนดักตลอดนะครับบางเกมโชคดีไปไม่มีคนดักแบบเมื่อกี้รอดออกมาก็ได้หลายแสนบางเกมเห็นไหมผมยิงได้น้อยหรือไม่ได้ยิงใครเลยแต่ถ้ารอดออกมาก็ได้หลายแสนเหมือนกันนี่ก็คือข้อดีของด่านคลังแสงนะครับ rate drop มันสูงของทองเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนี่ยออกสองชิ้นสามชิ้นตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นของที่มีมูลค่าสูงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเก็บเก็บรวมๆกันแล้วรอดออกมาได้เนี่ยผมบอกให้ว่ามันก็ออก สองแสน สามแสน ขึ้นไปตลอดเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงแล้วกันแต่ถ้าใครเลือกที่จะเล่นวิธีแบบลุยบู๊แหลกไปเลยก็ได้จัดการทุกคนในคลังแสงแล้ว รอดออกมาเป็นคนสุดท้ายก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเกมมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับแต่ส่วนตัวผมมันก็ไม่ได้เก่งอะไรที่จะต้องไปนั่งเออไล่ยิงคนขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพอยิงเสร็จเก็บของอยู่อาจจะโดนคนสุดท้ายที่เนียนที่สุดมาเก็บอีกทีก็ได้ท้ายที่สุดก็เล่นเกมให้สนุกละกันไม่ต้องไปคิดเยอะเพราะว่ามันก็แค่เกมอ่ะเราเล่นมันไม่ได้มีหลักกงหลักการอะไรมากนะครับเราไม่ได้ไปแข่งกับใครก็พอละนะครับแต่ก็ใครอยากแข่งก็แล้วแต่ละกันแต่ส่วนตัวผมก็เล่นเนี่ยเรื่อยเปื่อยไปอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่อยากลองเล่นคลังแสงก็ลองที่ด่าน สามหมื่น ก่อนก็ได้นะครับเพราะเล่นให้ดูแล้วว่า ของแดงมันก็ออกเหมือนกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม